ตะครบเอาอีกแล้วนะครับผม
จำไปตาเขาจ้า
ตอนมาใกล้ๆมา
บ้าจริงอ่ะ
ใหญ่ใหญ่
เสียงนะ
มีไซส์อีกแล้วครับผมมีไซส์อีกแล้ว ของเรายังเงียบมากเลยครับวันนี้
เรื่องนั้นน่ะ
โอ้ กว่าจะมาถึงไง
กี้ลื่นไปหน่อย
มาแล้วจ้าจ้า
คือว่าตีไม่ถึงปลา
โอ้โหปู
โอ้กำสวยนะครับ
ปลาบิดปลาน่ารักอะ อะไรอ่ะ เฮ้ยน่ารักปะ มีปูน้อยด้วยนะ
อาจารย์เขาจับปลาไว้ด้วย มีหอยน้อยด้วยอม
ไหนวะ เออวะ เฮ้ยน่ารักว่ะ
ดูลูกปลานิล จะตายแล้ว
โอ้โห ยอด
ดูน้องตาย
โอ้โห
พออัดแมท
ถือว่าจะกลับแล้ว
มีปูด้วย
กลับแล้วองค์ก็เอาเบ็ดกลับดิครับ
ใช้โลใช้รูเลยนะ
เออ
เบ็ดให้เลย
แล้วกลับมา
พ่อเอาเบ็ดคนเดียวกลับนะ
เรากลับมาทำไม
เออคนอื่น
โอ้
ตีถูกจุด ถูกที่ถูกทาง
ของเยอะมาก
แต่เขาตีไกลอยู่นะ
ตีไกลอยู่
เออตีไกลอยู่แต่
ก็ประมาณทุ่นนะ
ของอย่างเยอะเลย
เราตีไม่ค่อยถึง ไซส์สวยครับผมไซส์เป็นโลครับผม ตัวที่5แล้วนะครับผม ของเรายังไม่ได้สักตัวนะครับวันนี้ครับ
เนี่ยยังมีตัวเป็นอยู่เลยอม
ยากอยู่ดีมันก้อน
กินข้าว ข้าว
ครับขอบคุณครับ
ข้าว ยังไม่ตายเลย
เหรอ เหรอกุ้ง
มีเยอะ
โอ้โหได้แล้วครับผมนะให้แล้วครับผมก็ขอบคุณมากมากครับ
ตัว ใจสุดยอดจริง
ตัวนี้น่าจะไม่ถึงโล8-9 ขีด
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เหยื่อเราไม่ดีหรือเปล่าอันนี้หัวนะ มาเทส โอ้ย
ไปเลย
นี่โชคดีครับได้ปลาให้สวยๆไปตัวหนึ่งครับจากทีมจากนานานะครับผม
ไม่ให้ผมถ่ายรูปให้จะเจ๊กดูหน่อยเมื่อกี้